สวัสดีครับ GolfMorning นะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับหนังสือของคุณเดลคาร์เนกี้นะครับ บทความของคุณเดลคาร์เนกี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยได้อ่านนะฮะในชีวประวัติของเขาเนี่ยเขาจะใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะฮะ แล้วก็เข้าถึงได้ทุกชนชั้น เขาถือว่าเป็นนักเขียนหนังสือให้กำลังใจคนตัวยงเลยครับสำหรับคนที่ กำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต หาทางออกไม่ได้นะฮะหนังสือของเขา ทำให้คนที่ไม่มีทางออกมีกำลังใจขึ้นนะครับ ที่สำคัญประสบความสำเร็จอย่างมาก เมื่อคนได้อ่านหนังสือของเขาเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ กับชีวิตจริงได้เหมือนกันนะครับ เหตุผล ที่คนชอบ ในการเขียนหนังสือของเขาก็คือความสำเร็จของสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่ความสำเร็จต้องมีบททดสอบเข้ามาเสมอนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรค นะซึ่งสองสิ่งนี้ที่ทำให้คนถอดใจจากความฝัน นะถ้าจิตใจของเขาไม่เข้มแข็งหรือหนักแน่นพอนะฮะ ผู้เขียนเขาก็จะเน้นในเรื่องประเด็นอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะสร้างความคิดที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านนะฮะ อย่างเช่นหนังสือที่เขาเขียนจากบุคคลที่เคยล้มเหลวนะจากการสัมภาษณ์ของคุณเดลคาร์เนกี้นะครับ ก็คือหนังสือชุมชน นะฮะชีวประวัติ นะฮะ คุณเดลคาร์เนกี้มีชีวประวัติที่เคยล้มเหลวมาก่อนนะล้มเหลวในที่นี้คือไม่มีกินเลย ตกงานสอบตกหรืออะไรต่างๆนานาที่คนส่วนใหญ่ พบเจอนะฮะแต่คุณเดลคาร์เนกี้เนี่ยเขียนด้วยภาษาที่มันเป็นภาษาเข้าถึงคนง่ายภาษาบ้านๆเล่าถึงความล้มเหลววิธีการแก้ปัญหา ของเขานะครับ รวมทั้งข้อดีข้อเสียของแต่ละบุคคลด้วย ซึ่งพออ่านแล้วทำให้เราคิดและจินตนาการตามไปนะเหมือนอ่านนวนิยาย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเฮนรี่เจไกเซอร์นะครับเขาเริ่มทำงานในร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่ง นะฮะแต่แล้วกลายเป็น นักต่อเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณไกเซอร์เนี่ยชอบทำงานใน ภายใต้ความกดดัน ชอบหัวเราะลั่นในเวลาที่ฝ่าฟันอุปสรรคนะฮะเขาเป็นคนต่อเรือไม่เป็นนะครับ แต่เขาคิดว่าอยากประกอบ เขาเลย คิดหาวิธีประกอบแบบใหม่นะฮะ ตามความคิดของเขา แล้วก็คุณมาร์คเวนคลาร์กนะฮะ นายพลผู้ชนะกรุงโรมนะฮะ สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัย ในร้อยโดยสอบได้ที่ 111 จากจำนวนนักเรียน 139 คน นะฮะนักเขียนคิดว่าหนังสือเล่มนี้อ่านเพลินๆดีนะฮะไว้อ่านยามท้อแท้หรือว่ายามที่เฉยๆหมดไฟนะฮะเพราะมันเป็นหนังสือเหมือนนิยายชีวิตนะฮะหรือว่าละครชีวิตนั่นเองทำให้คนเห็นโอกาสของแต่ละบุคคลในหนังสือของเขานะฮะโดยที่แต่ละเนื้อหาไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปนะครับและสามารถอ่านซ้ำได้ เรามาดูวาทะนะฮะของคุณเดลคาร์เนกี้ที่พูดถึงความสำเร็จนะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 10 ข้อจากทุกสาย จากทุกสาขาอาชีพนะครับ ข้อที่ 1 รีบคว้าโอกาส โอกาสมีตลอดชีวิตของเรานะแต่ว่าเราจะคว้ามันเมื่อไหร่ นะข้อที่ 2 ก็คือกระตือรือร้นนะถ้าคุณมีความกระตือรือร้นก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ นะฮะ 3. รักงานที่คุณทำ ทำในสิ่งที่คุณรักและรักในสิ่งที่คุณทำ ข้อ 4 ความรู้จากข้อผิดพลาด คุณต้องนำข้อผิดพลาดของคุณมาพัฒนาเป็นความสำเร็จ ข้อ 5 อย่ากลัว ความกลัวจะทำให้คุณไม่กล้าที่จะทำอะไร และจะกลายเป็นความขี้เกียจ ข้อ 6 จัดลำดับความสำคัญ มันจะช่วยทำให้คุณใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อ 7 ทำงานที่ยากๆก่อน ทำงานที่ยากและมีความสำคัญมากที่สุดก่อน แล้วงานที่ง่าย จะทำเป็นเรื่องรอง จะช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน ข้อ 8 ความพยายามเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในเรื่องของความสำเร็จ ข้อ 9 ลองดูว่าอะไรคือความสุขของคุณ เพราะว่าความสุขทำให้เราสามารถทำงานได้ระยะยาว ข้อ 10 จงจำไว้ ว่าทุกสิ่งที่คุณทำ คุณต้องเขียนมันลงไปและบอกให้โลกรู้ นี่คือ 10 คำ หลักการในการประสบความสำเร็จนะครับ 10 ข้อนะฮะ ที่สามารถใช้ได้ทุกสายอาชีพนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับฟัง วันนี้ GolfMorning ครับผม สวัสดีครับ